สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่บลูบอลเด็ดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ทรหดอดทนกันมาเกือบปีเต็มๆครับ ค่ำคืนวันนี้ฮะ จัดให้ชิวๆ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ มีคู่ไหนบ้างตามหน้าปกคลิปเลยครับ ตรงตัวเน้นๆ ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลา by บลูบอลเด็ด แต่ก่อนอื่นนั้นถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่บลูบอลเด็ดทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราครับฝากแอดไลน์ด้วยนะฮะที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ครับเรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกเราไปกันที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เฟเนบาเช่เจ้าบ้านเปิดสนาม อุนเคอร์สตาร์ยูมูซูครูซาลาโคกรู รับการมาเยือน กาลาตาสลายครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเฟเนบาเช่เจ้าบ้านต่อปอปอลบสิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างกาลาตาซารายมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเฟเนบาเช่นะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอเฟเรนวารอสมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะลิเซสปอร์ สองต่อห้า นะครับ เกมเยือนตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะคายเซริสปอร์ สี่ต่อสอง ครับ เกมเหย้าตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ สองจุดสองห้า เสียครึ่ง เสมอวิตอเรียเพลเซน ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อปอปอเสียครึ่งครับ และชนะเบรซิกตัส สองต่อสาม นะครับ เกมเยือนตุรกีซุปเปอร์ลีกวันราคาเสมอกินเต็มฮะ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกลงแข่งไป หก นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบสี่ เสีย หก ประตูครับ ด้านฟอร์มของกาลาตาซารายผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้ยูนิโอนแซงชิลัว ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะเกนเคลอร์บิลิจี้ สามต่อสอง ครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ สอง ลูกเสียนะครับ แพ้โคคาเอลิสปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ฮะ เกมเยือนตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัม ศูนย์ต่อสาม ครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อปอปอกินเต็ม และเสมอแท็บทอนสปอร์ ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเหย้าตุรกีซุปเปอร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป หก นัดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง เสีย สอง ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ เฟเนบาเช่ครับชนะไป สิบเอ็ด นัด เสมอกันในเวลา สิบสี่ นัด ส่วนกาลาตาซารายชนะเฟเนบาเช่ได้ สิบสี่ นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตเฟเนบาเช่ฟอร์มแข็งแกร่งครับหลังจากไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันทุกรายการชนะถึง แปด นัดอีกทั้งฟาดชัยในรังถึง เจ็ด จาก เก้า แมตช์ล่าสุด หนึ่งในนั้นปราบสตุตการ์ดทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาอีกด้วยครับ ขณะที่กาลาตาซารายครับฟอร์มแกว่ง เมื่อแพ้ถึง สอง ใน สาม นัดหลังเกมเยือนในลีกหนก่อนก็ออกไปโดนโคคาเอลิสปอร์ทีมโบยสอยออกมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับ จึงไม่แปลกครับที่เกมนี้จะเพลี่ยงพล้ำให้กับจ่าฝูงอย่างเฟเนบาเช่ที่โชว์ผลงานในรังได้ดุดันและค่าเปิดมาปอปอเลือกเชียร์บอลต่อมีลุ้นมากกว่าครับ ที่เด็ดบอลต่อเฟเนบาเช่ราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับเฟเนบาเช่เปิดบ้านเอาชนะกาลาตาซารายไป สาม ประตูต่อ สอง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่ สอง เราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ ราโยบาเยกาโนเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอเดบาเยกาสรับการมาเยือนไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลราโยบาเยกาโนต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ใครจะชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตรวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนให้เจ้าบ้านราโยบาเยกาโนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านราโยบาเยกาโนนะฮะ แพ้สโลวานบราติสลาวา สองต่อหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ เสมอเรอัลโอเบโด ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเยือนลาลิก้าต่อปอปอเสียครึ่งเสมอเรอัลมาดริด ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม ชนะเลสพอสนาน สามต่อสอง นะครับ ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ และแพ้บียาเรอัล สี่ต่อศูนย์ ฮะ ฟุตบอลลาลิก้า เกมเยือนนะครับ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สาม เสีย สาม ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของบาเลนเซียผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะเลมันเต้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟุตบอลลาลิก้าต่อปอปอกินเต็ม เสมอเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารองปอปอได้ครึ่ง แพ้เรอัลมาดริด สี่ต่อศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารอง สอง ลูกเสียครับ ชนะมาลาเซน่า ศูนย์ต่อห้า นะครับ เกมเยือนบอลถ้วยโกปาเดเล คู่นี้ไม่เปิดราคาครับ และแพ้บียาเรอัล ศูนย์ต่อสอง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารองปอปอเสียนะครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป หก นัด ชนะศูนย์เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิงได้ สาม เสีย สิบห้า ประตูฮะ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ ราโยบาเยกาโน่ครับ ชนะบาเลนเซียไป ห้า นัด เสมอกันในเวลา เก้า นัด ส่วนบาเลนเซีย ชนะราโยบาเยกาโน่ได้ แปด นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโต ราโยบาเยกาโนฟอร์มแผ่วหลังจากเอาชนะใครไม่ได้ติดต่อกันมา สาม เกมแพ้ไป หนึ่ง แต่ส่วนมากเป็นการออกไปเล่นนอกบ้านครับ หากวัดเฉพาะสถิติในถิ่นนั้นทำได้ดีครับ เมื่อเก็บชัยถึง สาม จาก สี่ แมตช์ล่าสุดทุกรายการ ขนาดเรอัลมาดริดครับยังทำได้แค่เสมอกลับออกไป ส่วนบาเลนเซียครับผลงานเริ่มกลับมาด้วยการเก็บไป สี่ แต้มจาก สอง นัดหลัง อย่างไรก็ตามครับสถิตินอกบ้านยังลุ้นไม่ค่อยขึ้นฮะ เมื่อชนะได้หนเดียวตลอด เจ็ด เกมแรกในฤดูกาลนี้ครับแพ้ไป สี่ และเจ๊งชัยด้วยสกอร์ขาดลอยแบบทุกนัด นอกจากนั้นครับบาเลนเซียเข้าวินออกจากสังเวียนแห่งนี้แค่ครั้งเดียวตลอด ห้า เกมหลังที่เคยมาเยือนแพ้ไป สอง บอลคู่นี้จึงขอเลือกเชียร์บอลต่อในราคา ศูนย์จุดห้า น่าจะได้เฮนะฮะ ที่เด็ดบอลต่อราโยบาเยกาโนราคา ศูนย์จุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ สาม เราไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ โบโลญญาเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอเลนาโตดาวเอล่ารับการมาเยือนเคโมเนเซ่เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเจ้าบ้านโบโลญญาต่อ หนึ่ง ลูกครับ ใครจะชนะในเกมนี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอผลบทรวม สามพันสามร้อยห้าสิบห้า คน ให้เจ้าบ้านโบโลญญามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเคโมเนเซ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ เช็คฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านโบโลญญานะครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะซาวบวกมา สี่ต่อหนึ่ง ครับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ชนะอูดิเนเซ่ ศูนย์ต่อสาม นะครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอกินเต็มครับ ชนะนาโปลี สองศูนย์ ครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอกินเต็ม เสมอ เอส เค บาน ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเย่ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียนะครับ และชนะปาม่า หนึ่งต่อสาม ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเย่าในลีกแข่งไป ห้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ เก้า เสีย หนึ่ง ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของเคโมเนเซ่นะครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้โรม่า หนึ่งต่อสาม นะฮะ เกมเย่าฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้ปีซ่า หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอารองสวปเสียครับ แพ้ยูเวนตุส หนึ่งต่อสอง ครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอารอง หนึ่ง ลูกจบเจ้า ชนะเจนัว ศูนย์ต่อสอง นะครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอารอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม และเสมออตาลันตา หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเย่ากันโชเซเรียอารอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีก หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ หก เสียไป เจ็ด ประตูฮะ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ โบโลญญาชนะไป หนึ่ง และเสมอกันไป หนึ่ง นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นโบโลญญาพวกเขาขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งครับ เพราะลงแข่งไป ห้า นัดชนะ สี่ และเสมอ หนึ่ง ฟอร์มแม่งอย่างโหดนะฮะ ขณะที่ทีมเยือนเคโมเนเซ่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ครับ หก เกมแรกคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่ง ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าโบโลญญานั้นได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และผลงานในรังของพวกเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เกมนี้จึงมองว่าโบโลญญาจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอนครับ ที่เด็ดบอลต่อโบโลญญาราคา หนึ่ง ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ โบโลญญาเปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเซ่ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่ สี่ เราไปกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพ เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ เปิดบ้านเซนต์แอนดรูสเตเดียมรับการมาเยือนวัตฟอร์ด เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามนะครับ ราคาบอลเบอร์มิงแฮมต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากผลโหวตรวมเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คนให้เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮม มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ด มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ เกมที่แล้วเสมอเวสต์บรอมวิช หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะนอริช สี่หนึ่ง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม แพ้มิดเดิลสโบร สองต่อหนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ ชนะมิลวอล สี่ศูนย์ ฮะ เกมเอ่อเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ในบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม และชนะพอร์ตมัธ สี่ศูนย์ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็มครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป แปด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเก้า เสีย เจ็ด ประตูฮะ ด้านฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ด ห้า เกมล่าสุดนะครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอเปรสตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองต่อสาม ฮะ เกมเยือนฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพ บอลราคาเสมอกินเต็มครับ เสมอบริสตอลซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ เสมออิปสวิชทาวน์ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ และชนะมิดเดิลสโบร สามศูนย์ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอกินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป แปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ แปด เสีย สิบสอง ประตูครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ เบอร์มิงแฮมครับชนะวัตฟอร์ดไป สอง นัด เสมอกันในเวลา สิบ นัด ส่วนวัตฟอร์ดครับชนะเบอร์มิงแฮมได้ สิบ นัด แปลกๆว่ะ ทัศนะก่อนเกม by เจ เค อีเลฟเว่น แม้อันดับจะห่างกันไม่มาก แต่บอกเลยว่าเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมเหนือชั้นกว่าชัดเจนฮะ โดยเฉพาะการบู๊ในรังเหย้าของตัวเองที่โหดจัดครับ ซัดชัยรวดไป สาม นัดซ้อนในลีกและยิงรวมกันทั้งสิ้นกว่า สิบสอง ประตู เรียกได้ว่าเจอใครไม่มีกลัวครับ สวนทางกับทีมเยือนวัตฟอร์ด ที่สถิติในฐานะทีมเยือนโคตรจะแย่ครับ หลังจากคว้าชัยไปได้เพียงหนเดียวตลอด สิบสี่ เกมลีกที่ผ่านมาครับ รากยาวมาตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อนและปาชัยไปเน้นๆ เก้า ครั้งเสมอ สี่ น่าจะเป็นการเจอกันของเจ้าถิ่นสุดตึงกับผู้มาเยือนสุดกาครับ ดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จเจ้าบ้านอย่างไม่ต้องสงสัย แนะนำว่าอยู่ต่อเบอร์มิงแฮมไปเลยครับ ที่เด็ดบอลต่อเบอร์มิงแฮมราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำนะฮะ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ ไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาอารัวกาเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดออารัวการับการมาเยือนสปอร์ติ้งบรากาเวลาคิกออฟของคู่นี้ตี สามสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลสปอร์ติ้งบราก้าบุกมาต่อ หนึ่ง ลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านอารัวกามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบราก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านอาโลกานะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือน เอ ดี พาเฟ่นะครับ แพ้มา สองต่อหนึ่ง ฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับนะฮะ ต่อปอปอเสียครับ แพ้เอสโตลิน สี่ต่อสาม ครับ เกมเยือนฟุตบอลลีกโปรตุเกสปีเมล่าลีการอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ เปิดบ้านแพ้โมเรเลนเซ่ ศูนย์ต่อสอง นะฮะ ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาบอลราคาเสมอเสียครับ แพ้เบนฟิก้า ห้าต่อศูนย์ ครับ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีการอง สองลูกเสียนะครับ และชนะปอร์ติโมเนนเซ่ครับ หนึ่งต่อสอง เกมเยือนฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ เจ็ด เสีย สิบสาม ประตูฮะ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดผู้มาเยือนจากสปอร์ติ้งบาก้าครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนกัสโกเรนเจอร์นะฮะ เสมอมา หนึ่งหนึ่ง ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะนาซีอองนาว สี่ต่อสอง นะครับ ฟุตบอลโปรตุเกสครับ ต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็มครับ ชนะโมเรเลนเซ่ สองต่อหนึ่ง นะฮะ ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง แพ้ เอฟ ซี เก่ง สามต่อสี่ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูโรปาลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และแพ้ เอฟ ซี ปอร์โต้ สองต่อหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีการอง หนึ่ง ลูกจบเจ้าฮะ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสียไป หก ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ อาโรกาครับ เคยเอาชนะ สปอร์ติ้งบลากาไป สอง นัด เสมอกันในเวลา สี่ นัด ส่วน สปอร์ติ้งบลากาเอาชนะอาโรกาไป สิบสี่ นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกลบโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นอาโลกาพวกเขามีผลงานในลีกช่วงหลังที่ย่ำแย่มากๆครับ เพราะไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกัน เกมนี้เตรียมรับมือ สปอร์ติ้งบาก้าที่ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดยังพอคว้าชัยชนะได้อยู่บ้าง โดยเรทราคาเปิดมาให้ฝั่งทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อ หนึ่ง ลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าบาก้านั้นแข็งแกร่งมากกว่า และทางเจ้าบ้านนั้นมีผลงานที่ย่ำแย่ แถมเกมรับยังหละหลวมเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นเกมวันนี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อ เชื่อว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์โคตรๆครับ ที่เด็ดบอลต่อ สปอร์ติ้งบาก้าราคา หนึ่ง ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สปอร์ติ้งบาก้าบุกเอาชนะอารัวก้า สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำนะฮะ โอเคนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จัดให้ชิวๆในค่ำคืนนี้ ห้า คู่นะครับ จะมีคู่ไหนบ้างผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกครับ ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เฟเนบาเช่เจ้าบ้านครับ พบกับกาลาตาซารายฮะ เกมนี้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ต่อปอปอ ผมให้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ชนะกาลาตาซารายไป สาม ประตูต่อ สอง กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่สอง ฟุตบอลลาลิก้าสเปน ราโยบาเยกาโน่ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนบาเลนเซีย เกมนี้เจ้าบ้านลาโยต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้ราโยบาเยกาโน่เอาชนะบาเลนเซียไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่สาม ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ โบโลญญาเจ้าบ้านครับ พบกับเคโมเนเซ่ เกมนี้เจ้าบ้านโบโลญญาต่อ หนึ่ง ลูก ผมให้โบโลญญาชนะเคโมเนเซ่ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่สี่ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบอร์มิงแฮมครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนวัตฟอร์ด เกมนี้เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมให้เบอร์มิงแฮมชนะวัตฟอร์ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำนะครับ และคู่ที่ห้าครับ ฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาครับ อารัวกาเปิดบ้านรับการมาเยือนสปอร์ติ้งบราก้า เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างบราก้าบุกมาต่อ หนึ่ง ลูก ผมให้สปอร์ติ้งบราก้าบุกเอาชนะอารัวกาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำครับ แนวทางและสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหนเชิญไปคิด วิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะ และหากคุณเห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่บูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ด้วยครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฮะ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ ไปแล้วฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน